สวัสดีครับ FC ช่องทีไคทีมันชาแนล ทั่วโลกนะครับวันนี้ก็เรามาพบกันเช่นเดิมนะครับในช่วงเช้าๆนะสายๆนะของทุกวันนะครับวันนี้ก็วันอังคาร นะวันอังคารที่ 18นะเดือนมิถุนายน 2567 นะครับวันนี้ ก็จะนำ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับข่าวสารเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่เราจะ ได้นำมา วิเคราะห์ต่อเติมนะครับในเชิงวิชาการอย่างเราไม่มีอคติต่อใครๆนะครับ เรา มานำเสนอในเชิงวิชาการกันแล้วกันนะครับ เราไม่ ได้เข้าข้างใคร นะครับเราวิเคราะห์บนพื้นฐาน แห่งความเป็นกลางและเป็นธรรม นะตามสโลแกนของพวกเรานะครับของช่องทีไคทีมันชาแนลมาตลอด ในเรื่องวันนี้นะครับขอตั้งชื่อว่า ค้านทุกเรื่อง <laughs> ทำไมถึงค้านทุกเรื่อง ค้านได้ค้านดี นะ ไม่สนว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะทำหน้าที่บทบาทของตัวเองนะทำ มันสมบทบาทจริงๆนะครับทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายแค้นนะ คนแค้นหรือคนค้าน นะ เป็นสื่อทำหน้าที่สื่อหรือทำหน้าที่เสียม นะพวกนี้เราไม่ได้ว่าให้ใครแต่ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เราจะเห็นเรื่องอยู่สองเรื่องนะครับในขณะนี้ก็จะมีการ เขาเรียกว่าแปรยตินะครับเพื่อเรื่องงบประมาณปี 2567 ซึ่งขณะนี้ยังไม่เสร็จ พรรคฝ่ายค้านก็ได้ดำเนินการนะครับออก ก็เรียกว่าออกแคมเปญนะครับออกแคมเปญนะครับออกมาในเชิงที่ โฆษณาชวนเชื่อก่อนที่จะนำสู่กระบวนการ ซึ่งพวกเราก็รู้นะกฎหมายไม่ได้คุ้มครองนอกสภานะ กฎหมายมันคุ้มครองเฉพาะในสภา ทางฝ่ายที่ดำเนินการก็น่าจะรู้ดี นะ โจมตีเน้นหนักในเรื่อง ทำได้ทุกอย่างเพื่อทำให้มันเกิดเรื่อง พูดง่ายๆ <laughs> ไม่รู้เป็นไงนะครับ <coughs> ผลประโยชน์จะตกกับประชาชนแต่เขาไม่สนละ เขาอ้างว่าเขาเป็นคนที่รักชาติมากกว่าใคร มีความจริงใจกว่าใครในโลก <laughs> มีความมั่นคงและจริงใจต่อใครกว่าใครใครในโลก นะเราก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะพูดกันตรงๆเลย เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะนั่นแต่ว่าเจตนาก็คือที่จะทำมาทำให้กระตุ้นนโยบายของรัฐเขาประกาศมาแล้วเขาจะทำแล้วก็มีกระบวนการตรวจสอบมีขั้นตอนอธิบายอะไรมากมายนะครับในหลายเรื่อง ในหลายขั้นตอนในหลายวิธีการ นะ นั่นแหละครับก็ แต่ว่าฝ่ายที่ตั้งข้อสังเกตก็คงจะมีความหวังดีเพื่อความรัดกุมก็มีการตรวจสอบ มีการย้ำว่า ตรงเนี้ยเสียหายแน่นอนเสียหายแน่นอนทั้งที่เรื่องมันยังไม่เกิดนะ แต่คาดคะเนนักวิชาการจำนวนหลายร้อยคน หลายคนนะครับของพรรครัฐบาลเขาก็ได้ระดมความคิดหาวิธีการ ความรอบคอบนะครับทำอย่างรอบคอบแต่ว่า สื่อ กลับไปให้ความสำคัญนำเรื่องของ นักวิชาการการเงินของเพียงคนสองคน นำมา ตีแผ่ทำให้เกิดความสับสนในสังคม ทำให้ประชาชนที่รอรับ <coughs> ผมเชื่อว่าจำนวนมากนะ รอรับ เม็ดเงินเม็ดนี้ที่จะมาใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อในสมัยก่อนรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับเราก็จะเห็น ในการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาในระบบ เศรษฐกิจฐานราก ทำให้ประชาชนที่ได้คนละ100 200ต่อเดือนมันก็เกิดการหมุนเวียน ทำให้หน้าภาวะเศรษฐกิจที่มันฝืดก็สามารถที่จะเดินผ่านมาได้การตรวจสอบก็ไม่เห็นที่จะรัดกุมไม่เห็นที่จะเข้มข้นเหมือนกับยุคนี้สื่อก็ไม่เห็นทำอะไร นะ เงินที่ทำมาในคราวที่แล้ว นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราตั้งข้อสังเกตว่า ค้านเพื่อใครค้านเพื่ออะไร <laughs> ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเราก็ เราในฐานะที่เราอยู่ตรงกลางเราก็ไม่เข้าใจนะครับเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่าอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดนะครับบนพื้นฐานแห่งความเหตุและผลนะครับและความเป็นจริงเรามาดูกันนะครับ ว่า <coughs> มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ แต่ยังไงก็ตามคนไทยก็มีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน อีกกรณีหนึ่งที่ผมติดใจมาก ก็คือเรื่องการประมูล ข้าวที่ถูกคณะรัฐประหารนะครับอายัดไว้ตั้งแต่สมัยโน้นสมัยรัฐบาล นายกยิ่งลักษณ์นะครับ ตั้งแต่ปี54 55โน่นเนี่ย57ประมาณเนี้ยนะครับ56 57นะประมาณเนี้ย จนกระทั่งล่วงเลยมา10 ปี โครงการรับจำนำข้าวยัดข้อหาอะไรมากมาย ถูกพรรคฝ่ายค้าน ในสมัยนั้นโจมตีอย่างหนัก ว่าข้าวเน่าข้าวเสียนะไม่สามารถที่ขายได้ ทำให้ขาดทุนย่อยยับ แต่ความเป็นจริงก็คือข้าวยังอยู่ในโกดัง ข้าวยังเก็บรักษาไว้จนกระทั่งมาถึง10 ปีขายอะไรก็ไม่ได้มีรัฐบาลช่วงหนึ่งก็ออกมาประมูลขายเป็นข้าวที่ด้อยประสิทธิภาพ มาขายกิโลละบาท2 บาท กิโลละบาท ทำให้เราก็จะมองเห็นว่าตรงนั้นน่ะสื่อทำไมไม่ติดตามว่า ผลเสียที่มันเกิดขึ้นจากข้าวดีๆ น่าไปขายเป็นข้าวเศษอาหารไปทำนั่นน่ะไปประมูลขายเป็นข้าวเศษข้าวเน่า แต่จริงๆข้าวไม่เน่าเพราะว่าพิสูจน์วันนี้นะครับถึงปีนี้เขาพิสูจน์แล้วว่า ข้าวที่เก็บรักษามา10 ปีในโกดังยังคงมีสภาพที่สามารถที่จะ นำไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าทำเป็นอาหารสัตว์ข้าวไม่ได้เน่าอย่างที่ถูกโฆษณา ถูกตราหน้า ถูกระดม ใส่ร้ายป้ายสีกัน จากความเห็นต่างทางการเมืองจากการแย่งชิงอำนาจทางการเมือง คนที่เจ็บปวดคือใครครับคือประชาชน นะ สิ่งเหล่านี้แหละที่เห็นนะจึงมองเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันค้านทุกเรื่อง ประโยชน์จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติมีบริษัทประมูลเขาให้ราคาประมูลสูงก็หาว่าก็ไปเดือดร้อนแทนเขาว่าเขาจะเอาเงินมาจากไหนเขาจะทำยังไงข้าวเสื่อมทำไมเอาไปขายได้ก็คิดสารพัดตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา นะบริษัทเอกชนเขามีทุนเขามีอะไรเขาจะซื้อเขามองเห็นช่องทางในการที่จะทำธุรกิจ เขามองเห็นช่องทางที่จะต่อยอดได้ แต่ก็ยังไปคัดค้านตั้งข้อสังเกตทำให้มันเกิด สิ่งที่มันจะได้กับประชาชนสิ่งที่ข้าวที่เห็นบอกว่าเน่าเน่าเน่าในโรงเก็บ ในโกดัง นะเสียเวลามาตั้ง10 ปีเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาออกมาทำให้เกิดมูลค่าได้ ทำไมไม่สนับสนุนกัน หวังดี หรือหวังร้ายกันแน่ นะอันนี้เป็นข้อสังเกต นะข้อสังเกตอย่างยิ่งหรือหวังดีประสงค์ร้ายหรือใครสั่งให้ทำ <laughs> นี่แหละนะครับวันนี้ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพวกเราอย่าเพิ่งเชื่อ นะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็น มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราได้ยิน เราก็เห็นละข้าวเน่าในสภามีสสคนหนึ่ง เอาแบกกระสอบเข้าไปนี่ข้าวเน่าข้าวเน่ามันเน่าอะไรเพิ่งรับจำนำไม่ถึงปี <laughs> ดูสิมันทำ ฉะนั้นนักการเมืองเขาจะบอกว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร ต่อต้านมาบางคนประกาศเจตนารมณ์ว่าต่อต้านเผด็จการ สุดท้ายตอนงานเผด็จการเงียบยังกับเป่าสาก ปากไม่รู้หายไปไหน <laughs> พอพ้นยุคประหยัดพอพ้นยุคเผด็จการแม่งปากไม่รู้มาจากไหน <laughs> ยังโจมตีทุกเรื่องนะครับ อันนี้วันนี้ออกนอกเรื่องหน่อยนะฝากไว้นะครับเพราะว่าเห็นข่าวเมื่อเช้านะครับเห็นข่าวช่องสื่อช่องใหญ่ เนี่ยเขาออกมาว่า ผมก็เลยว่ามันค้านทุกเรื่อง นะค้านเพราะอะไร ค้านเพราะใคร ค้านแล้วได้อะไร น่าคุยในเรื่องที่ยังไม่เกิด แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าตอนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น ความคิดของคนเดียวทำไมมีน้ำหนักกว่าความคิดของหลายๆคน นักวิชาการการเงินมันมีคนเดียวเหรอครับที่แม่นที่สุดที่เก่งที่สุดทั้งที่ยังไม่เคยมีผลงานเลยประมาณเนี้ยนะผมคิดนะส่วนตัว มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่มองดูแล้วมันก็ไม่ยุติธรรม นะเรื่องข้าวในโกดังที่เขาประมูลได้19 บาทบอกว่าเขาจะขาดทุน เอ้าถ้าเขามั่นใจว่าเขามีช่องทางที่จะทำกำไรได้นักธุรกิจถึงจะลงมือทำ นะผมมั่นใจ ถ้าเขาลงทุนแล้วมันจะขาดทุนผมเชื่อว่านักธุรกิจไม่มีใครหรอกครับจะทำ อันนี้ก็ต้องไปสืบว่าเอาเงินมาจากไหนทำยังไงประมาณ <laughs> ฝากไว้เป็นข้อคิดครับคิดจะ อย่าเอาอคติมาตัดสินสถานการณ์นะครับขอให้มีความสุขครับขอบคุณ จากที่ใครที่มันชาแนลครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ